ใช้งบตำแหน่งเลี้ยงหมูกระทะ คริส โปตระนันทน์ชี้หมออ๋องเสี่ยงคุกตลอดชีวิตใช้งบตำแหน่งเลี้ยงหมูกระทะ ก่อนหน้านี้จากกรณีที่หมออ๋องปดิพัทธ์ สันติภาดารองประธานประธานสภาคนที่หนึ่งได้จัดเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้าน สภา สามร้อยเจ็ดสิบ คนในราคาหัวละ สองร้อยหกสิบเก้า บาทที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งย่านบางโพกรุงเทพมหานครโดยแม่บ้านทุกคนจะได้รับคูปอง เขียนว่า Gift Voucher และมีชื่อของนายปดิพัทธ์พิมพ์กำกับไว้ในคูปองเพื่อนำมาแสดงก่อนเข้าร้านจนเกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนายคริส โปตระนันทน์หัวหน้าพรรคเส้นด้ายและเป็นหนึ่งในผู้ร่วมจัด ตั้งพรรคอนาคตใหม่ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคริส โปตระนันทน์คริส โปตระนันทน์ถึงประเด็นดังกล่าว โดย ข้อความระบุว่าพี่อ๋องสวยแล้วงบรับรองไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ คนละ สองร้อยหกสิบเก้า บาท เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท หนึ่ง งบรับรองไม่ได้ถูกใช้ในการรับรองในการปฏิบัติหน้าที่ของรองประธานสภาสอง คูปองมีชื่อปดิพัทธ์พิมพ์ในคูปอง เสี่ยงติดคุกตลอดชีวิตผิดปอมาตรา หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ห้าสิบเอ็ด ล้าน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้หมออ๋องปดิพัทธ์ได้ออก มากล่าวว่าจากการที่มีการตั้งคณะอนุกรรมาธิการเกี่ยวข้องกับการดูแลสวัสดิการเจ้าหน้าที่ประชาชนและสื่อมวลชน จึงเห็นว่ากลุ่มคนที่เราหลงลืมมากที่สุดคือแม่บ้านซึ่งมีแม่บ้านเฉพาะฝั่งสส สามร้อยเจ็ดสิบ คนมีทั้งแบบจ้างเหมา ประจำและอัตราจ้างพูดคุยกันและแทนที่จะนั่งประชุมพูดคุยกันเครียดๆก็เปลี่ยนมานั่งกินนอหมูกอรัฐดีกอว่ารวมถึงหลายคนที่ หมดสัญญาจ้างด้วยจะได้มาพูดคุยหารือเมื่อถามว่ามีการตั้งคำถามว่าเป็นเหมือนการหาพวกในสภาหรือไม่นายปฏิพันธ์ ทอ หัวเราะพร้อมกล่าวว่าอย่าคิดเยอะไม่อาย่างอนะนอทำไมนันกอการะเมือนองอไปกินข้าวกับคนนั้นคนนี้ไม่ใช่การหาพวกหรือตนว่า เขาก็คือประชาชนหากจะบอกว่าสภาเป็นของประชาชนประชาชนที่เราต้องไม่ลืมก็คือประชาชนที่ทำงานให้กับเรา ให้ สภามันสะอาดใหญ่ขนาดนี้ใครถูพื้นน้ำ ถ้าวมอแล้วว่าใครระถูเพราชนะนอคอนบริการเราเราต้องมีโอกาสที่จะขอบคุณเขา และฟังเสียงพวกเขาด้วยเมื่อถามย้ำเรื่องของการนำงบประมาณที่นำมาใช้ในการเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านนายปดิพัทธ์ ย้ำว่าไม่มีงบส่วนตัวเป็นงบของรองประธานสภาคนที่หนึ่งซึ่งในหนึ่งปีมีงบประมาณสองล้านนบาทตนคงใช้ไม่หมด และไม่ทราบว่าในสมัยที่ผ่านมามีการใช้งบส่วนนี้เลี้ยงรับรองใครอย่างไร เมื่อถามต่อว่าเป็นการใช้ดุลยพินิจของรองประธาน สภาคนที่หนึ่งใช่หรือไม่หมออ๋องปดิพัทธ์ตอบว่าใช่งบรับรองไม่ได้มีแค่ตำแหน่งของตนเพราะตำแหน่งข้าราชการส่วนใหญ่ก็มี ศาลก็คงมีแต่พวกเราอาจจะไม่เคยรู้ซึ่งหากอยากรู้ก็เตรียมตัวพบกับงบประมาณโปร่งใสที่จะสามารถไปเปิดดูงบประมาณ ในการรับรองของข้าราชการระดับสูงใช้